สวัสดีค่ะ วันนี้หนูไปรับรางวัลใหญ่ที่งาน Sylvanian Family โอ้ <laughs> มันก็คือ เซตซิลวาเนียนนางเงือกกล่องใหญ่มากโชว์ไม่ถึง
กินก่อน
กล่องใหญ่สุดๆเลยค่ะ งั้นเรามาแกะกันเลยดีกว่า อ่ามาม่าค่ะ ขอกรรไกรหน่อยค่ะ อ๋อได้ค่ะ
พึ่งอย่าพึ่ง
โอเคค่ะ วิธีการนี้เราจะให้แม่ช่วยแกะนะคะ
แกงอะไรวะเนี่ย
รอสักก่อน อืม
อืม โอเคค่ะแม่พอก่อนนะ
อ่ะ
โอเค เราจะทำการดึงน้องตุ๊กตาขึ้นมาก่อนเลย ตุ๊กตาน่ารักมากเลยค่ะ มันเป็นตุ๊กตาซิลวาเนียนที่แถมมากับตัวชุดนะคะ ดึงออกมา โอ้โห เครื่องประดับ เยอะมากเลยค่ะ อันนี้มีเครื่องประดับด้วยใส่เข้าไปก่อน
น้องมีเครื่องประดับอยู่ในนี้ด้วย
ใช่แต่ว่าเราจะทำมาทำการแกะเชือกข้างหลังของน้องกันก่อนนะคะ
อืม
ต้องระมัดระวังมากเลยด้วย เพราะว่าอันนี้คือเซตใหม่
นู่นแกะข้างหลังสิลูกนี่
เออ ใช่ใช่
นี่ตัดข้างหลัง
ตัดตรงนี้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  โอเค
ตัดสายสะดือเหรอที่หนูบอก
ใช่อันนี้ตัดสายสะดือแล้ว ตัดสายสะดือออกมา ตัดปึ๊บ ฮึบ ตรงนั้นสำหรับหมุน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  ตรงนั้นหมุน
หมุนเอาเหรอลูก
ใช่หมุน ว้าว เราได้ตัวซิลวาเนียนออกมาแล้วนะคะ ตัวที่ออกมาก่อนเลยคือ น้องกระต่าย โอ้โห มีแท็กทูดาวอยู่ด้วย น่ารักมากๆเลยอะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะคะก็คือน้องแมว แต่มีหางนางเงือกด้วย น่ารักมากเลยขนปุยปุย แล้วก็มีน้องหมาชิวาว่าด้วย น่ารักมากเลยค่ะ โอ้ใส่หางนางเงือก อุ้ยแม่แกะตัวบ้านออกมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะ ให้ทุกคนดูก่อนนะ มันเป็นแบบนี้ค่ะฐาน โอ้โห สวยมากเลย และจากนั้นก็มีอันนี้ด้วย โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมาก เราจะต้องทำการประกอบเข้าไปแบบนี้นะคะ อุ้ย มีเรือด้วย แม่เอามาให้เยอะมากเลย โอ้โห ต้องรีบตัดแล้ว เดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นอีก ช่วงตอนเราจะไม่พอสนะคะ เพราะว่า เพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลา ของใคร อู้ เอาเรือออกมาได้ยัง ข้างในคืออะไร
อืม
โอ้โห ตรงเรือนี้แม่แกะให้หน่อยได้ไหมเนี่ย โอ้โห ทำยังไงบ้างเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูประกอบก่อน โอ้ my god นะคะทุกคน วิด้านหลังมันน่าก็น่ารักนะ ดูด้านหลัง ด้านหลังข้างใต้มันมีหีบสมบัติกับเก้าอี้
อันนี้มัน
น้องตรงนี้
ต่อยังไงน้องดู
ค่ะนี้จะประตรงนี้จะประกอบยากหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูจะสอนวิธี อ่ะ ก็ประกอบไปทางนี้ค่ะ
ร้อน แล้วก็อันนี้น้ำจิ้ม
ประกอบไปทางนี้
ผัก และหนูก็ไม่กินเหมือนกัน ภูมิสามารถได้เลยค่ะ
มันจะต้องเอาเอ๊ะ
นางสองคนนี้ก็คือไม่กินผักเลย
นี่หรือเปล่านะ นี่เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะ
ล้าง
แป๊บนึงนะหนูขออนุญาตหันหลังก่อนนะคะ มันต้องเป็นด้านนี้สินะ
ตอน ซื้อ
ประกอบของเล่นใหม่ยากๆหน่อยนะคะ
เอ้ย ร้านเวียด
เพราะมันเป็นของใหม่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันประกอบยังไง เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้คือใสจังอะ
<laughs> แล้วเราไปนั่งกินผักมันที่ร้านนะ น้ำยังขุ่นเลย
นี่ ได้แล้วค่ะ วางเรือเข้าไปเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้แบบนี้เลย แล้วตรงนี้ก็สามารถหมุนได้ ตรงนี้เป็นที่ให้น้องเข้าไปอยู่ได้ด้วยนะคะ โอ้โห สวยจังอะ ชอบอ่ะ อืม มันมีประตูให้เปิดด้วยหรอ น่ารักจัง มีประตูเปิดเข้าสู่อาณาจักรใต้น้ำด้วยอ่ะ น่ารักมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวหนูประกอบต่อนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาของเล่นไว้ฝั่งนั้น เราจะมาสุ่มไอเทมแรกกันค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนะคะ ใส่ถุงมาเราต้องตัดเนาะ
เดียวอะไร
เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันมีตรงถุงซิปให้เรา แกะนี่นา โอเค แกะตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ
ปลาเผากั้ง เขาบอกว่า
ออกมาแล้วนี่เป็นปลาแบบนี้นะ
แกงปลา
น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับพวกนี้หรอ อย่างที่สอง
วนิดาปลาเผา
อันนี้คือเป็นเปลือกหอยนะคะทุกคน เป็นเปลือกหอยเดี๋ยวพี่จะอธิบายว่ามันใช้ยังไง เดี๋ยวหนูจะช่วยอธิบายนะคะ โอ้โห ยากมาก มันจะเป็นรูปแบบนี้อะค่ะ แล้วก็ อึ๊บ เปิดได้ด้วย นี่เป็นหอยเปิดได้ เป็นเก้าอี้ก็ได้นะคะ ทุกคน เปิดฝาไว้แล้วก็ประดับไว้ดีกว่า อันต่อไปอันนี้ค่ะ มันคือเอ่อเดี๋ยวหนูจะช่วยอธิบายเหมือนกันนะ อี เดี๋ยวหนูไม่รู้ว่า โอ๊ะ เพื่อนๆจะคิดยังไง หรือว่ามันประกอบผิดหรือเปล่า ถ้าหนูประกอบผิดก็ช่วยบอกด้วยนะ แต่ว่าหนูยังไม่เริ่มประกอบ อ่าอันนี้คืออะไร เอาออกมาให้หมดก่อน ว่าหนูไม่คิดเลยว่ามันจะมีแบบแบบนี้ด้วย แล้วก็มีสีชมพู สีพิงค์ แล้วก็มีสีฟ้าด้วย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้หนูต่อเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ ต่อยากแต่คุ้มคุ้มมากเลยนะคะ นี่ตรงนี้มันก็สามารถหมุนได้ด้วย แล้วก็มีอันนี้ และนี้เป็นเปลือกหอยก็สามารถปิดเปิดได้นะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวเพื่อนๆต้องดูตรงนี้ ข้างหลังนะคะ แม่ขาให้เห็นหีบสมบัติข้างล่างหน่อยค่ะ หีบสมบัติข้างล่างนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ มันสามารถเปิดได้ และมีมงกุฎอยู่ในนี้ค่ะ เป็นที่ลับที่เขาซ่อนมงกุฎกันไว้นะคะ อยู่ในนี้ และทุกคนก็จะได้มงกุฎค่ะ สำหรับเซตนี้น่ารักมากเลย งั้นหนูบ๊ายบายไปเล่นก่อนนะคะ อยากเล่นมากเลยตอนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออหนูเพิ่งสระผม